อย่ามีชีวิตเพื่อตัวเอง จงแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น ฉันปรารถนาที่จะเขียนบทความนี้ให้เธอที่รัก หวังว่าเธอคงจะชอบนะ ฉันเขียนเรื่องนี้เพราะเห็นสาระสำคัญของเรื่องนี้ เธอที่รัก คนที่มีชีวิตเพื่อตัวเองส่วนมากจะทุกข์ใจ ส่วนคนที่มีชีวิตเพื่อผู้อื่น คนนั้นจะสุขใจ ทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะการคิดถึงตัวเองเป็นหลัก เป็นเรื่องของอัตตาตัวตน แน่นอนต้องแยกให้ออกกับการทำเพื่อตัวเอง ในการรักตัวเอง กับการทำเพื่อตัวเอง ในการคิดถึงแต่ตัวเอง ประโยคหลังนี้ คนเป็นกันเยอะมาก คนไม่มีความสุขในชีวิต เพราะคิดถึงแต่ตัวเองมาก เป็นการทำเพื่อตัวเองแบบผิดๆ อาจเป็นเพราะอยากได้หน้า อยากได้การยอมรับ อยากได้ความสำเร็จส่วนตัว อยากได้ความรัก เป็นต้น แต่แท้ที่จริง ยิ่งคิดถึงตัวเองเท่าไหร่ คนเหล่านั้นยิ่งทุกข์ใจ เพราะคิดถึงแต่อัตตาตัวตน เมื่ออัตตาตัวตนไม่ได้รับการสนอง จึงทุกข์ใจ แต่ทุกครั้งที่เราทำเพื่อผู้อื่น เรากลับมีความสุขใจ ถ้าเราให้ด้วยความปรารถนาดี ยอมเสียสละ แม้สิ่งที่เราให้ครั้งนี้ จะถูกทำให้เสียเปรียบ หรือเวลามาก แต่ความรักไม่เคยสูญสิ้นอะไรไปในใจ มันเป็นความดีที่จะสะสมในดวงจิตวิญญาณคนนั้นตลอดไป เธอที่รัก คนส่วนมาก ยิ่งคิดถึงตัวเองยิ่งทุกข์ แต่คนที่ทำเพื่อผู้อื่นยิ่งสุขใจ เพราะมันเป็นสิ่งสะท้อนจากจิตวิญญาณของเธอ จิตวิญญาณคือความรัก ความบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของตัวเธอ คือแสงสว่างที่เป็นรูปหัวใจหนึ่งดวง เธอยิ่งส่งต่อแสงสว่างให้หัวใจที่หม่นหมองได้มากเท่าไร แสงสว่างของตัวเธอก็จะยิ่งเปล่งประกาย อีกทั้งทำให้หลายดวงจิตวิญญาณมีความสุข จากการเป็นฝ่ายรับจากตัวเธอ ฉันเห็นว่าแสงสว่างของตัวเธอ มิได้หายไปไหนเลย ยิ่งให้ความสุขต่อผู้อื่นเท่าไร เสียงปรบมือจากดวงจิตวิญญาณที่มืดมนเหล่านั้น กลับมาขอบคุณเธอและรักเธอ แล้วเป็น FC เธอตลอดไป แล้วบางทีเหล่าดวงจิตวิญญาณเหล่านี้ ยอมเสียสละที่จะทำงานรับใช้เธอ เสมือนผู้ติดตามแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณตัวเธอตลอดไป จงจำคำนี้ไว้นะเธอ ยิ่งแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นเท่าไร ตัวเราก็ยิ่งสุขมาก แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มคิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลัก เธอจะทุกข์ใจ เธอทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเป็นหลัก แล้วเธอจะหม่นหมอง และไม่มีสิ่งดีๆอะไรดึงดูด เสมือนดวงจิตวิญญาณของตัวเธอจากมีแสงสว่างยิ่งใหญ่ แต่พอสักระยะเจอเรื่องผลประโยชน์ที่อยากให้เข้าทางเฉพาะตัวเธอเอง เธอจะทุกข์ใจ เพราะเธอแยกตัวจากผู้อื่น เรากับผู้อื่นคือหนึ่งเดียวกัน มันเชื่อมโยงร้อยรัด เสมือนห่วงโซ่ธรรมชาติและจักรวาล วันนี้ที่เธอให้ความดีกับผู้อื่นคนหนึ่ง สุดท้ายมันจะย้อนกลับไปหาเธอแบบทวีคูณ เนี่ยแหละ เหล่าจิตพระโพธิสัตว์เขาทำงานกันแบบนี้ เขาโปรดสัตว์แล้วช่วยผู้คน และดวงจิตวิญญาณอีกมากมาย เพื่อให้พ้นทุกข์ เขาเหล่านั้น พร้อมจุดเทียนแสงสว่างหัวใจของเขา ให้กับอีกหลายดวงจิตวิญญาณเลยล่ะ